สวัสดีครับ ผม Daddy Arm นะครับ และใครนะครับที่เป็นแฟนบอลนะครับ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับ เราจะมาพูดถึงเรียกว่าการ์ด อาร์ ซี ของ GOAT นะครับ อย่าง Lionel Messi นะต้องบอกว่าบางคนจะบอกโอ้โหมันมีหลายใบมากเลย แล้วใบแต่ละใบเนี่ยราคาก็ต่างกันมากครับเดี๋ยววันนี้เองเนี่ยผมจะมาสรุปให้ฟังเลยว่าเฮ้ย อาร์ ซี ใบจริงๆ คือใบไหน แล้วก็ใบแต่ละใบเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างอ่ะไปดูกันนะครับอ่ะต้องบอกกันนะครับว่าก่อนผมจะเข้าไปที่เรื่องของการ์ดเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องของเมสซี่ก่อนนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้ติดตามบอลมาแบบใกล้ชิดนะฮะก็ต้องบอกว่าเมสซี่เองนะฮะย้ายมาบาร์ซ่านะฮะบาร์เซโลนาแล้วก็ต้องบอกว่าลงครั้งแรกเลยนะคือในปี สองพันยี่สิบสามนะคือลงในทีมชุดใหญ่นะฮะต้องบอกว่านัดที่เมสซี่เรียกว่าเป็นการดีบิวต์ครั้งแรกนะครับในลีกลาลีกาเลยนะฮะก็คือวันที่ สิบหก ตุลานะครับปี สองพันสี่ นะครับโดยการเปลี่ยนตัวกับเดโก้นะครับในในนาทีที่ แปดสิบสอง นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะอันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นจุดเริ่มแรกเลยครับของตำนานอย่างเมสซี่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่านัดแรกนะฮะที่เมสซี่นะสามารถทำประตูได้นะครับก็คือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันห้า นะฮะคือเรียกว่าแอสซิสต์โดยโรนัลดินโญ่นะครับซึ่งเราก็สามารถพูดเลยนะว่าในปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า เนี่ยอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นปี rookie แล้วว่าเป็นปีเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของ GOAT อย่างเมสซี่อย่างแท้จริงเลยนะฮะคราวนี้เองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าในปี สองพันสี่ เนี่ยนะครับ มีค่ายนะฮะสองค่ายเลยนะที่ทำการ์ดเมสซี่ออกมาค่ายแรกนะครับเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนก็รู้แล้วคือ Panini ซึ่ง Panini นะฮะออกชุดก็คือ สองพันสี่ สองพันห้า Panini Mega Crack นะครับซึ่งเมสซี่นะฮะนี่อย่างที่ดูในรูปนะฮะเมสซี่นะฮะเบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับอ่าอย่างนี้นะฮะแต่ว่าผมดูนะฮะถ้าเราพลิกไปที่หลังการ์ดนะฮะเราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยเบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด ของเมสซี่เนี่ยจะมีคำว่า bis ตามหลังด้วยอย่างเงี้ยอย่าง เจ็ดสิบเอ็ด bis ซึ่งคำว่า bis เนี่ยนะฮะเป็นคำว่าเพิ่มเติมนะฮะซึ่งหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะไอ้การ์ดเซตนี้นะฮะตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยไม่มีเมสซี่นะฮะอ่าแต่พอเมสซี่เริ่มดีบิวปุ๊บพอพานินี่เริ่มเห็นว่าเฮ้ยอันนี้แม่งเป็นดาวรุ่งแน่นอนนะครับเขาก็เลยมีการ add เมสซี่เข้าไปเลยถ้าเป็น เจ็ดสิบเอ็ด bis คือเพิ่มเติมเข้าไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าการ์ดใบนี้นะฮะถือว่าเป็นการ์ดที่เป็น True Rookie ของเมสซี่อย่างแท้จริงเลยนะครับแล้วบอกก่อนว่าไอ้การ์ดใบนี้นะฮะเนื้อกระดาษมันเนี่ยบางนะฮะและไม่พอการผลิตในยุคนั้นเองก็ไม่ได้ดีมากทำให้สภาพของการ์ดใบนี้นะฮะเรียกว่าหาได้แบบเนียนๆได้ยากมากนะฮะนี่ผมให้ดูป๊อปนะฮะอันนี้คือ Pop Report พี เอส เอ นะครับซึ่งผมเพิ่งหาหรือว่าเร็วๆนี้เองนะฮะดูนะฮะทั้งหมดประมาณ แปดร้อย กว่าใบแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ใบมี พี เอส เอ สิบ อยู่แค่ สิบเก้า ใบเท่านั้นเองนะนี่เองเนี่ยพอมันมีป๊อปอยู่น้อยมากทำให้ราคาของ พี เอส เอ สิบ เนี่ยแพงมากเลยนะฮะ last sold นะครับเกิดขึ้นนะครับในเดือน Jan ฮะหรือว่ามกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ฮะจบไปที่ราคา สิบจุดสี่ ล้านบาทนะนี่คือ พี เอส เอ สิบ ใบนี้นะฮะอ่าส่วนใครบอกว่า พี เอส เอ เก้าล่ะ พี เอส เอ เก้า นะฮะลาโซอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านนะครับก็เรียกว่าโอ้โหก็ก็ก็แพงอยู่ดีนะครับอ่าต้องบอกว่าไอ้การ์ดเรียกว่าเมสซี่ในชุดนี้นะไม่ได้มีแค่ใบเดียวเท่านั้นแต่ว่าส่วนใบที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ผมพุ่งพูดไปเนี่ยอันเรียกว่าเป็นใบ base นะครับแต่ว่า การ์ดของเมสซี่เนี่ยมี insert อีก สาม ใบในเซตนี้นะฮะใบแรกนะฮะก็คือเรียกว่าเป็น base action นะครับเรียกว่าเป็น action นะฮะของเมสซี่ที่กำลังเลี้ยงบอลอยู่นะฮะ พี เอส เอ เก้า นะฮะก็ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับอีกใบหนึ่งนะครับใบนี้นะฮะเขาเขียนว่าเป็น Champion Subset นะฮะซึ่งใบนี้เองนะครับถูกทำขึ้นนะฮะในปีที่บาร์ซ่าบาร์เซโลนาเนี่ยได้เป็นแชมป์นะครับนี่ใบนี้ก็ใบหนึ่งนะซึ่ง พี เอส เอ เก้า นะฮะก็แพงอยู่นะประมาณเอ่อ เก้าหมื่นสามพัน นะครับส่วนใบสุดท้ายนะที่เป็น insert ของเซตนี้ในชุดนี้นะครับก็คือ Autograph Insert นะฮะซึ่งไอเนี่ยเป็นลายเซ็นที่พิมพ์นะฮะไม่ได้ลายเซ็นจริงนะครับซึ่ง พี เอส เอ เก้า เนี่ยก็จบไปที่ประมาณเอ่อ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะซึ่งแน่นอนว่าราคาพวก insert เนี่ยฮะก็จะต่ำกว่าราคา base นะฮะซึ่ง base ก็บอกว่านี่คือ True Rookie จริงๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในปีเดียวกันอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะฮะมีอีกค่ายหนึ่งนะฮะซึ่งทำการ์ดเมสซี่เหมือนกันนะครับก็คือค่าย Mundi Cromo นะครับซึ่งการ์ดชุดนี้นะฮะก็คือ สองพันสี่ นะครับ Mundi Cromo Liga นะฮะซึ่งใบของเมสซี่เนี่ยเป็นใบที่ หกร้อยสิบเจ็ด นะฮะนี่คือใบ base นะครับหมายความว่าจริงๆถ้านับจริงๆเนี่ยใบนี้ก็ถือว่าเป็น True Rookie เหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยชื่อชั้นของผู้ผลิตนะฮะทำให้ใบนี้เองเนี่ยเรียกว่าเป็นที่ต้องการที่น้อยกว่า Mega Crack นะฮะซึ่งฮะถ้าดูราคาเนี่ยฮะ พี เอส เอ สิบ เนี่ยอยู่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะฮะจำไหมฮะไอ้ Mega Crack เนี่ย พี เอส เอ สิบ นะครับอยู่ที่ สิบ ล้านครับ สิบจุดเก้า ล้านนะเกือบสิบเอ็ด ล้าน พี เอส เอ เก้า ของใบนี้ฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท โอเคนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมเล่ามาหมดนะครับเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าไอ้ตัวการ์ดของเมสซี่เนี่ยแต่ละใบมันเป็นยังไงซึ่งถ้าใครอยากที่จะเป็นแบบว่าสะสมการ์ด อาร์ ซี ของเมสซี่ผมว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้นะครับจำเป็นมากฮะก็สามารถเลือกซื้อนะฮะตาม objective ของเรานะฮะแล้วก็ว่าเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะครับอ่ะแล้วก็นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ก็จะให้ผมครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ